สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับพี่น้องครับจากการที่มีการเสนอข่าวนะครับว่าการมีการฉีดวัคซีนโควิด -19 แล้วนะครับและก็ใช้ยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนแล้วเสียชีวิตนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับเป็นข่าวคึกโครมเลยนะครับที่สื่อมวลชนได้นำเสนอหมอชาติได้นำเอกสารของราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์แห่งประเทศไทยนะครับประกาศ ที่ 07/2564 นะครับเรื่องการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 และการใช้ยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนนะครับเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับว่าจากสถานการณ์ดังกล่าวนั้นนะครับข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไรนะครับราชวิทยาลัยนะครับแจ้งว่าการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ในผู้ที่ใช้ยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนนะครับมีดังนี้มีด้วยกัน4ข้อนะครับ ข้อที่1ก็คือยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนนะครับที่มีเอสโตรเจนเป็นส่วนประกอบได้แก่ยาเม็ดยาฉีดคุมกำเนิดและแผ่นยาปิดผิวหนังคุมกำเนิดมีผลเพิ่มความเสี่ยง ในการเกิดหลอดเลือดดำอุดตันได้มากกว่าผู้ที่ไม่ได้ใช้วิธีการดังกล่าว อย่างไรก็ตามนะครับภาวะดังกล่าวได้พบน้อยมากในสตรีไทยและยังพบได้น้อยกว่าในสตรีตั้งครรภ์ซึ่งมีระดับเอสโตรเจนสูงมากตามธรรมชาตินะครับ ก็หมายถึงว่า ท่านที่ ใช้ฮอร์โมนเอสโตรเจนนะเป็นส่วนประกอบในการคุมกำเนิดนะครับเช่นยาเม็ดยาฉีดนะครับก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับที่จะเกิดการอุดตันในหลอดเลือดดำนะครับได้มากกว่าผู้ที่ไม่เคยใช้นั่นเองนะครับข้อที่2นะครับข้อมูลปัจจุบันนะครับซึ่งรวบรวมการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ในสตรีทั่วโลกและในประเทศไทย ซึ่งมีผู้ใช้ยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนอยู่ด้วยเป็นจำนวนมากไม่พบว่ามีการเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดหลอดเลือดดำอุดตันแต่อย่างใดนะครับนี่ก็ ราชวิทยาลัย นะครับให้คำแนะนำว่า ผู้ที่ใช้ยาคุมและก็ฉีดวัคซีนนะครับไม่พบว่ามีความเสี่ยงนะครับไม่พบว่ามีการเพิ่มความเสี่ยงนะครับในการเกิดหลอดเลือดดำอุดตันแต่อย่างใดนะครับ และข้อที่3นะครับผู้ที่ใช้ยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนทุกชนิดสามารถรับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ได้โดยไม่จำเป็นต้องหยุดการใช้นะครับ ก็แปลตรงตัวเลยนะครับก็คือ คนที่ใช้ยาคุมกำเนิดฮอร์โมนทุกชนิดก็ยังฉีดวัคซีนโควิด -19 ได้เช่นเดิมนะครับไม่จำเป็นต้องหยุดใช้และก็ข้อ4นะครับหากมีความกังวลใจและต้องการหยุดการใช้ยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนควรใช้วิธีการคุมกำเนิดอื่นมาทดแทนเพื่อป้องกันการตั้งครรภ์นะครับซึ่งประกาศฉบับนี้นะครับ ประกาศณวันที่31พฤษภาคม2564ก็คือวันนี้นี่เองนะครับลงนามพลอากาศโทนายแพทย์การุณเก่งสกุลนะครับประธานราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์แห่งประเทศไทยนะครับหมอชาติก็เลยนำเอกสารฉบับนี้นะครับมา ชี้แจงมาอธิบายให้กับพี่น้องอสสอสมฟังนะครับเผื่อพี่น้องในละแวกบ้านใกล้เคียงนะครับสอบถามมาว่าข่าวเรื่องนี้เป็นยังไงนะครับฉีดวัคซีนแล้วก็ ใช้ยาคุมกำเนิดแล้วก็เสียชีวิตนั้นนะครับก็ประกาศชัดเจนแล้วนะครับว่าการใช้ยาคุมกำเนิดนะครับก็เป็นการเพิ่มความเสี่ยงในการ ที่ทำให้เกิดลิ่มเลือดหลอดเลือดดำอุดตันได้มากกว่าคนที่ไม่ได้ใช้แน่นอนนะครับแต่ ข้อต่อไปก็คือคนที่ฉีดวัคซีนนะครับ โดยในขณะที่ฉีดวัคซีนนั้นมีการใช้ยาคุมกำเนิดนะครับ ไม่พบว่าเป็นการเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดหลอดเลือดดำอุดตันแต่อย่างใดนะครับ ก็ยังคงฉีดวัคซีนได้ตามปกติโดยไม่จำเป็นต้องหยุดการใช้ยาคุมกำเนิดนะครับ จึงแจ้งให้พี่น้องอสสอสมทุกท่านทราบโดยทั่วกันและก็ประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ พี่น้องครับถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับจะช่วยแชร์ต่อให้เพื่อนๆอสสอสมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับท่านก็จะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับอสสอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและพบกันใหม่นะครับในคลิปถัดไปขอขอบพระคุณครับสวัสดีครับ